กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับ วันนี้ก็ได้พระสวยๆครับเอามาฝากพี่ๆ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมนะครับ มีเนื้อดินชินผงครับเกจิคณาจารย์นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ดูให้ชอบนะครับ ผมดูให้ชอบนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ มาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตปรับกล้องนิดหนึ่งนะครับ อ่า องค์แรกชิ้นแรกนะครับผมนี่ครับผมจะเป็นอ่า เหรียญหล่อนะครับ หล่อโบราณนะครับ เป็นอ่าเนื้อชินตะกั่วนะครับ ชินตะกั่ว ชินเงินนะครับ ชินเงิน หลวงปู่ศุขนะครับ หลวงปู่ศุขนะครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับ สวยๆเลยนะครับ ด้านหลังมีรอยจานสวยๆแบบนี้ครับ อ่า คาบไข่หนาๆนะครับ คาบไข่หนาๆขึ้นตามองค์พระนะครับ อ่า องค์นี้ผมเปิดไว้ แปดร้อย บาทนะครับ แปดร้อย บาทนะครับ พี่ๆท่านใดชอบ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ มีอยู่ห้าองค์ครับ มีอยู่ห้าองค์นะครับ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปองค์ที่สองนะครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับ หลวงปู่ศุขนะครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับผม <coughs> ต่อไปนะครับ องค์ที่สามนะครับ หลวงปู่ศุขเปิดไว้องค์ละแปดร้อยนะครับ อันนี้องค์ที่สามนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ อ่า ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้องค์ที่สามนะครับผม พระสวยมากนะครับ พระสวยมากนะครับ อ่า คาบไข่หนาๆเลยนะครับ คาบไข่หนาๆเลย อันนี้องค์ที่สี่นะครับ อันนี้องค์ที่สี่นะครับผม แปดร้อย บาทนะครับ แปดร้อย บาท แปดร้อย พร้อมส่งนะครับ องค์ละแปดร้อยพร้อมส่ง อันนี้องค์ที่ห้านะครับผม อันนี้องค์ที่ห้านะครับ หลวงปู่ศุขนะครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ ต่อไปนะครับ รายการต่อไปจะเป็นนี่ครับผม อ่า ปั๊มนะครับ ปั๊มหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ พิมพ์หัวเรือนะครับ นี่ ปีศูนย์ห้านะครับ เหรียญหล่อปั๊ม อ่า เขาเรียกอะไรนะ เตารีดนะครับ พูดผิดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ องค์นี้เอาแปดร้อยบาทเหมือนกันนะครับ แปดร้อยบาทนะครับผม หลวงปู่ทวดมีอยู่สี่องค์นะครับ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับผม องค์ที่หนึ่งครับ แปดร้อยบาทครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่สองครับ อ่า องค์ที่สอง องค์นี้ก็สวยนะครับ นี่ฮะ องค์ที่สวยนะครับ ด้านข้างมีแทงรอยตะไบแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ใต้ฐานนะครับผม อ่า แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่สามนะครับ องค์นี้จะออกเนื้อนวะหน่อยนะครับ อันนี้องค์ที่สามนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับดูแค่ชอบนะครับผมดูแค่ชอบนะครับผมก็เป็นพ่อค้านะครับได้มาขายไปนะครับอันนี้องค์ที่สี่นะครับหลวงปู่ทวดองค์นี้สวยเลยนะครับอันนี้องค์ที่สี่นะครับองค์นี้สวยเลยนะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพูดไวหน่อยไม่ทันยังไงแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับนี่ครับเหรียญหล่อห่วงเชื่อมครับผมเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับอ่าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเหรียญหล่อเจ้าสัวเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับอ่าเหรียญหล่อเจ้าสัวผมเอาเหรียญละแปดร้อยบาทเหมือนกันนะครับแปดร้อยบาทนะครับอันนี้เหรียญที่หนึ่งครับผมองค์ที่หนึ่งครับแปดร้อยนะครับต่อไปองค์ที่สองครับอันนี้องค์ที่สองนะครับอ่าองค์นี้ก็แปดร้อยบาทนะครับองค์ที่สองนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับต่อไปองค์ที่สามนะครับนี่ฮะเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับสวยจัดจ้านเลยนะครับสวยจัดจ้านเลยนะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับผมแปดร้อยครับต่อไปนะครับองค์ที่สี่นะครับอันนี้องค์ที่สี่ฮะ เนื้อสวยๆเก่าๆปึ๊กๆเลยนะครับนี่องค์ที่สี่นะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับองค์ที่สี่นะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปองค์ที่ห้าครับ เหรียญนี้ก็สวยนะครับสวยสวยทุกองค์เลยนะครับองค์ที่ห้านะครับ ต่อไปนะครับ พูดไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้องค์ที่หกครับผมหลวงปู่บุญเจ้าสัวมีอยู่หกองค์นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปมาดูเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนี่ฮะเป็นเหรียญหล่อเนื้อทองเหลืองทองผสมนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ ขี่หนุมานพระพุทธขี่หนุมานครับผมแปดร้อยบาทครับ ต่อไปนะครับเป็น หลวงปู่สุขนะครับพิมพ์รัศมีนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับด้านหลังมีแทงรอยตะไบเก่าๆแบบนี้ฮะอันนี้องค์ที่สองนะครับผมแปดร้อยครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สามนะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองทองผสมนะครับเกล็ดกระดี่ขึ้นด้านหลังสวยๆเลยนะครับเอาแปดร้อยเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สี่นะครับหลวงปู่สุขนะครับอันนี้องค์ที่สี่นะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อไปองค์ที่ห้าครับผมอ่าองค์นี้ก็สวยนะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับจะสวยคลาสสิก นะครับพระหล่อโบราณนะครับอันนี้องค์ที่ห้านะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่หกครับเป็นพิมพ์รัศมีครับองค์ที่หก อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่หกนะครับต่อไปองค์ที่เจ็ดครับองค์ที่เจ็ด อ่าองค์ที่เจ็ดนะครับพระทุกองค์ก็สภาพผ่านการใช้มาบ้างนะครับอ่าเนื้อออกทองอ่าทองผสมนะครับออกอมเขียวอมเหลืองนะครับอมเขียวอมเหลืองแบบนี้เลยนะครับเอาองค์ละแปดร้อยบาทนะครับหลวงปู่ศุขมีอยู่เจ็ดองค์นะครับต่อไปมาดูเหรียญพระเกจิคณาจารย์นะครับเหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับผมนี่ครับหลังเรียบนะครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเอาแปดร้อยบาทเหมือนกันนะครับ แปดร้อยบาทนะครับต่อไปนะครับอ่าเหรียญที่สองครับหลวงปู่ไข่ครับอ่าเหรียญนี้ก็สวยนะครับเหรียญนี้ก็สวยฮะหลังเรียบนะครับอ่าหลังเรียบนะครับผมเอาแปดร้อยเหมือนกันนะครับต่อไปนะครับอ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับนี่ครับสภาพใช้นะครับหลวงพ่อกัน นะครับเหรียญนี้ก็สวยเหมือนกันนะฮะอ่าอดีตแชมป์นะครับอดีตแชมป์นะครับเหรียญนี้ก็เอาแปดร้อยบาทครับ แปดร้อยบาทนะครับมีสองเหรียญนะครับหลวงพ่อกันอันนี้เหรียญที่สองนะครับเหรียญสวยคมนะครับเหรียญสวยคมนะนี่ขอบข้างนะครับสภาพใช้นะครับคล้องใช้มาแบบโบราณเปื่อยๆนะครับพระเลยสึกกร่อนไปตามอายุกาลเวลานะครับอ่าหลวงพ่อกันมีอยู่สององค์นะครับเอาเหรียญละแปดร้อยบาท ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับหลวงพ่อฉุยอ่าคงคารามวัดคงคารามเพชรบุรีนะครับเหรียญนี้ก็เปิดไว้แปดร้อยนะครับ ต่อไปนะครับหลวงพ่อฉุยเหรียญที่สองครับอันนี้เหรียญที่สองห่วงหักหน่อยนะครับห่วงหักหน่อยแต่พระยังสวยคมนะครับพระยังสวยคมนะครับเหรียญนี้ก็เปิดไว้แปดร้อยบาทนะครับอ่าพี่ๆชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบครับผม อ่าที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปนะครับสองสี่เจ็ดสามนะครับสองสี่เจ็ดสามนะครับเหรียญนี้ก็เอาแปดร้อยบาทพอนะครับราคาแบ่งปันนะครับราคาแบ่งปันอันนี้เหรียญที่สองครับเหรียญหลวงพ่ออีนะครับเหรียญสภาพใช้ครับผม เหรียญสภาพใช้นะครับผ่านศึกสงครามนะครับผ่านการใช้ผ่านการเวลามานะครับองค์นี้ก็เอาแปดร้อยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเหรียญนี้ก็เอาแปดร้อยบาทนะครับ พูดไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงแอดไลน์มานะครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับนี่เป็นเหรียญเก่าเลยนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับมานี่ฮะหูบางเฉียบเลยนะครับเอาแปดร้อยบาทเหมือนกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับเอาเยอะก็ลดได้นะครับอ่าเอาเยอะก็ลดได้นะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนะครับ อชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับแปดร้อยนะครับพระเหรียญนะครับต่อไปนะครับมาดูรูปหล่อนะครับรูปหล่อนะครับอันนี้ผงอุดหายไปแล้วนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขหลวงปู่ทองสุขวัดโพไซทองครับ อ่าหลวงปู่ทองสุขวัดโพไซทองนะครับอันนี้เอา แปดร้อย บาทเหมือนกันนะครับแปดร้อย บาทครับต่อไปนะครับมาดูหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินชุดนี้เนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับเนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับพระสวยพิมพ์สวยนะครับพระสวยพิมพ์สวยนะครับหลวงพ่อเงินองค์ที่หนึ่งครับหลวงพ่อเงินรูปหล่อผมเปิดไว้องค์ละพันแล้วกันนะครับ หนึ่งพัน บาทอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับองค์ที่หนึ่งครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับต่อไปองค์ที่สองครับเป็นพิมพ์ขี้ตาเหมือนกันนะครับมีพิมพ์มีสร้อยสังวาลนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับหลวงพ่อเงินครับผม อ่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับต่อไปองค์ที่สามนะครับองค์นี้อ้วนล่ำเลยสามชายใหญ่นะครับเนื้อออกเขียวๆมันๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อออกเขียวๆมันๆแบบนี้ฮะ อ่าเอา หนึ่งพัน บาทนะครับเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับต่อไปองค์ที่สี่ครับอันนี้สามชายเหมือนกันนะครับ นี่ฮะเนื้อหาเก่าๆปึ๊กๆเลยนะครับ เนื้อหาเก่าๆปึ๊กๆเลยเนื้อโลหะเข้มนะครับมันพิมพ์ตรงดีนะครับพิมพ์ตรงดีนะครับชุดนี้นะฮะหลวงพ่อเงินชุดนี้พิมพ์ตรงดีนะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับนี่องค์ที่ห้านะครับต่อไปองค์ที่หกครับองค์ที่หกองค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่หก นะครับสวยทุกองค์เลยนะครับหลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะลายตามงนะครับขึ้นตามองค์พระเลยมีสนิมขมนะครับองค์ที่หกนะครับต่อไปองค์ที่เจ็ดครับองค์นี้เนื้อจะออกอมน้ำตาลนะครับเขียวๆเหลืองๆนะครับอมน้ำตาลเขียวๆเหลืองๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่เจ็ดนะครับอ่าพิมพ์ขี้ตานะครับอ่าหลวงพ่อเงินชุดนี้ผมเปิดไว้องค์ละพันนะครับต่อไปองค์ที่แปดนะครับนี่ฮะองค์ที่แปดองค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่แปด นี่ครับองค์นี้ก็สวยจัดจ้านเลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับต่อไปองค์ที่เก้านะครับเป็นสีชายนะครับ อันนี้องค์ที่เก้าเป็นสีชายนะครับเนื้อหาปึ๊กเลยนะครับ นี่ฮะพิมพ์ทรงดีมากนะครับองค์ที่เก้านะครับผมต่อไปองค์ที่สิบนะครับเนื้อออกสำริดเลยนะครับ อ่าเป็นตามชายนะครับ อันนี้องค์ที่สิบนะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดเป็นพิมพ์นิยมเศียรใหญ่นะครับ อันนี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับพิมพ์สวยนะครับพิมพ์สวยพิมพ์ดีนะครับอันนี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ อ่าไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงแอดไลน์มานะครับอ่าต่อไปองค์ที่สิบสองครับองค์นี้ออกเนื้อสำริดเลยนะครับองค์นี้ออกเนื้อสำริดเลยนะครับสวยๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่สิบสองครับ หนึ่งพัน บาทนะครับต่อไปนะครับองค์ที่สิบสามนะครับองค์ที่สิบสามเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้ก็ออกเนื้อสำริดนะครับเขียวๆเหลืองๆครับเขียวครับเหลืองแบบนี้เลยนะครับพระผ่านการใช้มานะครับองค์นี้พิมพ์สวยพิมพ์ดีนะครับอ่าพิมพ์สวยพิมพ์ดีนะครับ เอา หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้องค์ที่สิบสองนะครับผมองค์ที่สิบสองครับ ต่อไปองค์ที่สิบสามครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับอันนี้องค์ที่สิบสามนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ฮะใต้ฐานนะครับอันนี้องค์ที่สิบสามนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบสี่นะครับเป็นพิมพ์นิยมครับ องค์ที่สิบสี่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับเนื้อสวยๆทางรอยตะไบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับนี่องค์ที่สิบสี่นะครับ ต่อไปองค์ที่สิบห้าครับเป็นพิมพ์ขี้ตาองค์นี้มีแร่นะครับ อ่าองค์นี้มีแร่นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับนี่ฮะแทงรอยตะไบเก่าๆครับองค์ที่สิบห้านะครับผมต่อไปนะครับองค์ที่สิบหกครับเป็นพิมพ์นิยมครับ อ่าองค์ที่สิบหกอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับเนื้อสวยนะครับเนื้อสวย นะครับพิมพ์ดีนะครับองค์ที่สิบหกต่อไปนะครับองค์ที่สิบเจ็ดครับองค์ที่สิบเจ็ด อ่าองค์ที่สิบเจ็ดนี่ก็เนื้อสวยนะครับองค์นี้จะมีแร่นะครับนี่ฮะองค์ที่สิบเจ็ดนะครับผมเป็นพิมพ์ขี้ตาตามชายนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สิบแปดครับเนี่ยฮะสิบแปดพิมพ์นี้ก็มันนะครับพิมพ์นี้ก็มันนะครับองค์ที่สิบแปดนะครับผม อ่า มีสิบแปดองค์นะครับหลวงพ่อเงินนะครับชุดนี้ผมเปิดไว้องค์ละพันนะครับต่อไปนะครับเป็นพระชัยนะครับท่านเจ้ามาวัดสามปื้มนะครับองค์นี้เอาแปดร้อยบาทแล้วกันนะครับแปดร้อยบาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับมาดูพระนางพญานะครับพระนางพญาชุดนี้สวยนะครับสวยมากเลยนะครับเนี่ยแร่เหล็กลอยๆนะครับแร่เหล็กลอยๆเม็ดแร่ลอยๆแบบนี้เลยเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับองค์นี้พิมพ์เข่าตรงครับผมพิมพ์เข่าตรงนะครับนางพญาชุดนี้เปิดไว้องค์ละ สองพัน นะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับผมองค์ที่หนึ่งครับผม สองพัน บาทนะครับเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับพิมพ์ทรงดีถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับผมมาดูองค์ที่สองครับ องค์ที่สองครับผมนางพญาพิมพ์เข่าตรงองค์นี้ เนื้อแดงนะครับเนื้อแดงเนื้อแดงเลยองค์แดงเลยนะครับดาราเลยครับองค์นี้เส้นสวยคมนะครับนี่ฮะดูเส้นคอครับ เม็ดแร่ลอยนะครับรอยตัดขอบแบบโบราณแบบนี้นะฮะ อ่าอันนี้องค์ที่สองนะครับผม สองพัน บาทเหมือนกันนะครับองค์ที่สองนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สามนะครับอ่าองค์ที่สามนี่ก็สวยนะครับนี่ฮะเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับมีคราบรักราดำนะครับนี่ฮะเม็ดแร่ลอยๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สองพัน บาทนะครับผม สองพัน บาทนะครับต่อไปนะครับองค์ที่สี่นะครับองค์ที่สี่ องค์นี้เป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับมือไม่ตกเข่านะครับนี่ฮะพิมพ์เข่าตรงมือไม่ตกเข่านางพญาชุดนี้นะครับนางพญาชุดนี้พิมพ์สวยพิมพ์ถูกต้องนะครับอ่าเปิดไว้ สองพัน พอนะครับราคาแบ่งปันนะครับเอากันแค่ชอบนะครับ อันนี้องค์ที่ อันนี้องค์ที่ห้านะครับผมองค์ที่ห้านะครับอ่าเป็นพิมพ์เขาตรงนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับเนื้อออกสีพิกุลนะครับองค์ที่ห้านะครับผม นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่หกนะครับอันนี้องค์ที่หกนะครับ นี่ฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับองค์ที่หกนะครับเม็ดแร่ลอยๆนะครับนี่ครับองค์ที่หกครับ ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดครับผมองค์ที่เจ็ด นะครับเป็นอกนูนใหญ่นะครับอกนูนใหญ่นะครับอันนี้องค์ที่เจ็ดนะครับ อ่านี่ครับผมรอยตัดขอบแบบโบราณนะครับสวยมีหน้ามีตานะครับอันนี้องค์ที่เจ็ดครับ องค์ที่เจ็ดนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปมาดูพระสมเด็จวัดระฆังนะครับอ่าพระสมเด็จวัดระฆังชุดนี้เนื้อแห้งแก๊กเลยนะครับเนื้อแห้งแก๊กหนึกนุ่มนวลตานะครับนี่ครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับองค์ที่หนึ่งพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ อ่าแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเอาองค์ละพันนะครับเปิดไว้องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับสมเด็จ นะครับด้านหลังนะฮะมีรอยปริรอยแยกนะครับรอยปริรอยแยกขอบข้างดูเป็นธรรมชาตินะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับผมองค์ที่สองนะครับพิมพ์เกศบัวตูมครับผม หนึ่งพัน บาทครับต่อไปนะครับองค์ที่สามนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อแห้งแก๊กเลยนะครับแต่ว่าลงรักนะครับลงรักรักษาสภาพผิวพระนะครับองค์ที่สามนะครับผม หนึ่งพัน บาทครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สี่นะครับอ่ะเป็นบางขุนพรหมนะครับอันนี้องค์ที่สี่เป็นบางขุนพรหมนะครับกูเก่านะครับอ่ะพิมพ์เส้นได้นะครับผมองค์นี้ก็ หนึ่งพัน บาทนะครับไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้องค์ที่สี่นะครับผมองค์ที่สี่พิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานครับองค์นี้สวยจัดจ้านเลยนะครับองค์ที่สี่นะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับต่อไปองค์ที่ห้าครับองค์ที่ห้า นะครับองค์นี้ออกเนื้ออมเหลืองนะครับนี่ครับเนื้ออมเหลืองนะครับสวยๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่ห้านะครับผม เอา หนึ่งพัน พอนะครับราคาแบ่งปันนะครับต่อไปองค์ที่หกครับ องค์ที่หกองค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับเนื้อฟูนะครับดูขอบข้างนะครับไปแยกเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับเนื้อแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับผมองค์ที่หกนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับผมต่อไปนะครับองค์ที่แปดครับนะองค์ที่แปดองค์นี้ก็สวยนะครับ เนื้อแกร่งนะครับเนื้อแกร่งแห้งปริธรรมชาติเลยนะครับนี่องค์ที่เจ็ดนะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่แปดนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับผมองค์ที่แปดนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อสวยๆมันๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อสวยๆมันๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับไปไวหน่อยนะครับองค์ที่เก้าครับ องค์ที่เก้าเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับพระสมเด็จวัดเกศชัยโยองค์นี้ก็สวยครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับ บางขุนพรหมนะครับพิมพ์ปกโพนะครับองค์นี้ก็สวยจัดจ้านเลยนะครับองค์นี้ก็สวยจัดจ้านเลยนะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพิมพ์เจดีครับผมพิมพ์เจดีนะครับพิมพ์เจดีโยนะครับ อันนี้พระลงรักมานะครับเนื้อแห้งแก๊กเลยนะครับ เนื้อแห้งแก๊กเลยนะครับอันนี้องค์ที่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอันนี้องค์ที่สิบสองนะครับอันนี้องค์ที่สิบสองนะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสามนะครับ องค์นี้ก็เนื้อแห้งสวยนะครับเป็นพิมพ์เกศโบตูมนะครับองค์ที่สิบสามนะครับ สมเด็จชุดนี้สวยนะครับผมสมเด็จชุดนี้สวยต่อไปเป็นบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่ฮะ บางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะครับหายากนะครับองค์ที่สิบสี่นะครับต่อไปองค์ที่สิบห้าครับผมเป็นพิมพ์ปกโพครับ อองค์ที่สิบห้าเป็นพิมพ์ปกโพนะครับเนื้อสวยๆมันๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สิบหกครับ องค์ที่สิบหกเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์ที่สิบหกนะครับนี่ฮะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเจ็ดครับองค์ที่สิบเจ็ด อ่าองค์นี้ก็พิมพ์ใหญ่นะครับสวยเดิมเลยนะครับพิมพ์ใหญ่สวยเดิมนะครับดูด้านหลังนะครับปึ๊กเลยนะครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่สิบแปดนะครับองค์ที่สิบแปดครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเก้านะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมครับ ไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงก็จะแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบนะครับองค์ที่ยี่สิบเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแห้งๆเลยนะครับเนื้อแห้งๆเลยนะครับองค์ที่ยี่สิบครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพิมพ์เจดีโยนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดครับนี่ฮะด้านหลังมีรอยปีรอยแยกสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าต่อไปองค์ที่ยี่สิบเอ็ดครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ดครับ อ่าองค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับยี่สิบเอ็ดนะครับเนื้อสวยมากเลยนะครับ อ่า ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับต่อไปองค์ที่ยี่สิบสองครับผมอันนี้ยี่สิบสองครับ เนื้อสวยแห้งเลยนะครับองค์ที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสามครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์ที่ยี่สิบสามนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับต่อไปองค์ที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานนะครับ องค์ที่ยี่สิบสี่ครับ องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับอชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ขายจริงส่งจริงนะครับผมขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ